ยาเวนยา
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำใสจะมาทำเมนู ต้มยำปลาโฉมงามค่ะ และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ ปลาโฉมงามค่ะ
กาสเวนยาซิวซีซิวซาซิเวนยันยายาสเวนยาซิวซีซิ เวนยันยา
ขั้นตอนแรกของการทำต้มยำปลาเราก็จะมาแล่ปลากันก่อนเลยค่ะ
ยาสเวนยาซิวซีซิวซาตกดินแล้ว โอ้ใหญ่กว่าเชียงอีก
การทำต้มยำนะคะ เราก็จะเลือกแค่ส่วนเนื้อส่วนเดียวค่ะ เอาไปทำต้มยำ
ฮาซิเวนยาซิวซีซิวซา เวนยันยา
และจากนั้นนะคะเราก็จะมาแล่เนื้อปลาเป็นชิ้นๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราแล่ปลาเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำต้มยำกันเลยค่ะ เราก็จะต้องต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ ข่าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยหอมค่ะ หอมแดงที่เราทุบแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ประมาณนี้ ใส่เกลือค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปลาค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกเผาค่ะ ใส่ลงไปช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำมันน้ำพริกเผา และขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการใส่เนื้อปลาค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่นมลงไปค่ะ แล้วก็เห็ดฟางค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็จะใส่ผักชีฝรั่งค่ะ น้ำมะนาวลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูต้มยำปลาโฉมงามค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาชิมกันเลย
แซ่บอีครับ
สุดท้ายนี้สำหรับเมนู ต้มยำปลาโฉมงามก็อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำใสทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ร้อน